กลับมากันต่อนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ช่วงนี้อยู่กับ SS Coffee Plus นะคะกาแฟดีๆสำหรับคุณผู้หญิงนะคะ
ครับ
ไม่ใส่น้ำตาลนะคะ ย้ำนะคะ ไม่มีน้ำตาล เพราะเราใส่ความหวานของหญ้าหวานแทน แล้วก็มี soy protein ทำให้ผิวของคุณเนียนนุ่มชุ่มชื่น ดื่มได้ทั้งเช้าแล้วก็ช่วงเวลาบ่ายรสชาติกลมกล่อมอร่อยเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ
ครับวันนี้เลยนะครับใครที่สนใจดูแลสุขภาพเบาหวานความดันทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนหมอไม่ด่าอย่างแน่นอนคุณผู้ชมกับ SS Coffee Plus ครับวันนี้1กล่องเนี่ยราคาพิเศษเลยกล่องละ350 บาทเองคุณผู้ชมแล้วก็มีโปรด้วยถ้าใครอยากจะซื้อเป็นเซตๆกินแบบนานๆเลยนะฮะซื้อ3กล่องแถมฟรีอีก1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นครับ
ค่ะ
สนใจโทรเลยครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน QR Code มุมขวาหน้าจอได้เลยนี่ด้านล่างนี้จ้า
ค่ะนะคะ
มาในช่วงนี้ครับไปดูสิงโตเดอะสตาร์ครับลงภาพล่าสุดนี่เลยกับการแช่อ่างนะฮะท่อนล่างแซบจนต้องเซ็นเซอร์กันเลยทีเดียวนะครับถ้าจะพูดถึงหนุ่มแซบสุดฮอตตอนนี้อดีตนักร้องหนุ่มอย่างสิงโตสหรัฐหรือสิงโตเดอะสตาร์ครับก็มาแบบเบอร์หนึ่งไม่แพ้ใครเลยด้วยความที่ดูแลรูปร่างเล่นกงเล่นก้าวจนตัวใหญ่แล้วนะฮะแล้วก็เป็นทหารด้วยนะครับล่าสุด
ทหารเรือเอ้ยทหารอากาศใช่ไหมหรือทหารอากาศเนาะ
เองหนุ่มสิงโตเดอะสตาร์เองก็เพิ่งออกมาโชว์นะฮะความฮอตสุดเซ็กซี่แช่อ่างอาบน้ำโดยมีฟองสบู่นะเต็มไปหมดเลยปิดกั้นเอาไว้พร้อมอีโมจิคอนปิดเล็กน้อยแต่ก็นะฮะยังปิดบังกล้ามล่ำๆเอาไว้ไม่มิดนะเพราะว่ามันก็ยังโชว์อยู่เนาะนะครับแถมท่อนล่างที่ใส่กางเกงชั้นในเพียงตัวเดียวก็ยังแซ่บเกินพิกัดจนต้องเซ็นเซอร์เลยนะครับมีพี่หมีมาติดนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวมันจะดูโป๊เปื่อยไปนะครับขณะที่แฟนๆครับต่างเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆหลังที่เจ้าตัวได้ใช้แอป AI Create Center ครับได้มีการนะเปลี่ยนรูปร่างของตัวเองนี่ตามเทรนหน่อย
อ๋อ
1-9 ชอบสิงโตลุคไหนครับเลือกเอาซึ่งนะฮะงานนี้หลายคนต่างบอกว่าพี่หมีฉบับ original นั้นปังสุดนะฮะทำเอาตาแตกอกแตกเพราะความฮอตทะลุอ่างกันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ ตัวใหญ่ใหญ่เนาะทำไมเขาตัวใหญ่ได้ขนาดนั้นคุณแม่
ออกกำลังกาย
แต่มันตัวใหญ่แต่ก่อนตัวนิดเดียวตอนประกวดเดอะสตาร์นะ
ตัวเล็กตัวเท่ามึงอะ
ตัวเล็กมากใช่ไหมแม่ก็เห็นตัวจริงใช่ไหม
ตัวเท่ามึงเคยสัมภาษณ์
ตัวนิด
เคยสัมภาษณ์
อะไรนะ
แฟนเขาถ่ายให้หรือเปล่าเขามีแฟนแล้วนี่
มีแฟนเขาเป็นชาวต่างชาติ
เออเขา หล่อด้วยเออ อ๋อโอมถ่ายบ่อย
ใช่อะไรอ่ะ
ที่มึงแช่ในอ่างอะ
โอ้โห
ที่มึงแช่ในอ่างแล้วก็มึงก็ชอรีวิวใส่เรือนฟังแล้วมึงก็ชอถ่ายเป็นคลิปลงใน Facebook แล้วโดนเซ็นเซอร์นะ
ไม่มีไม่เคยถามถ่ายในอ่างเคยนะฮะแต่ยังลงไม่หมดเดี๋ยวว่าแล้ววันนี้ต้องลงอีกสักรูปดีกว่าเพื่อความปัง
อืม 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 อืมนะ ยั่วเพศคนให้เข้าไปดูเห็นไหมล่ะ
มันไม่มีใครเข้ามาดูโอมหรอก
ม
Facebook โอมอะ
ี ก็อย่างน้อยก็มีไอ้รันคนหนึ่งเข้าไปดู <laughs> แล้วก็แคปมาให้กูดูต่อ
อยู่แล้ว เป็นพวกโรคจิต
กูว่าเขาไม่โรคจิตหรอกคนโรคจิตจะคือมึง
ทำไม
เขาเข้าไปดูเพราะเขาต้องเปิดไปเจอ
เออ
มันต้องเห็นแล้วเขาว่าเลื่อนไม่ได้ไง
เออทำไมเลื่อนไม่ได้
เขา ก็เลยแคปไว้ก่อนไง
เออ
เพราะเรื่องเฮี้ยๆเนี่ยเขาก็อยากให้คนเห็นเพราะว่ามันจะมีคนบางกลุ่มที่บอกว่าน้องโอมเป็นคนดีไง
เออก็เป็นคนดี
ดีเลย
การลงรูปอาบน้ำไม่ได้แปลว่าเป็นคนเลว
เพราะว่าพวกใน TikTok ที่มาซื้อของกูเนี่ยอยากให้พี่โอมอยากได้พี่โอมเป็นผัวนู่นนี่นั่นกูก็ ยังไม่รู้อะไร
ทำไม ทำไมไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร
เมื่อคืนอีซูนีก็เหมือนกันอีซูนี
ทำไม
ก็เอาหน้าใครไม่รู้เป็นหน้าแบบกระเทยฉีดหน้ามาขึ้นแล้วบอกว่าชื่อซูนีบุญรอด
เออ
กูก็ถามพี่ซูนีคะอันนี้หน้าจริงใช่ไหมคะ
อืม
อ๋อเป็นแอปค่ะน้องเต๋า
อืม
น้องเต๋าแค่นี้นะคะพอดีแขกเรียกแขกไม่ยอมให้เล่นไอ้
เออ
TikTok ค่ะ
อืม
พี่ซูนีถ้าพี่ซูนีมีโอกาสเล่นละครพี่ซูนีอยากเล่นละครเรื่องอะไรคะ
เออ
อ๋อพี่ซูนีอยากเล่นเรื่องอังกอร์ค่ะ
เป็นนางเอก
เปล่าค่ะแล้วมีคนเข้ามาเมน
เมนว่า
กระโปรงเสือหรือเปล่าครับแม่
รับบทเป็นกระโปรงเสือ
กูนั่งหัวเราะอยู่คนเดียวทั้งคืน
แคสนานไม่ได้เรื่องเนี้ย
ไม่นาน
บทเนี้ย
ถ้าตีซ้ายตีขวาอย่างเดียว ซูนีบอกแกงมาลุมกูอีกแล้ว
เออแต่เดี๋ยวนะ อังกอร์เป็นผู้หญิงไม่ใช่หรอมันเป็นมีกระโปรงล่ะ
มันมีเสือ
อ๋อ
เล่นเป็นเสือตัวผู้
โอ้โห
ซูนีเป็นกระเทย
อ่า
ยังไม่ได้ผ่าเกย์ก็เล่นเป็นเสือตัวผู้
อ๋อ ก็เลยมี
และอีกข้างล่างขึ้นมาเร็วมาก
เออ
พี่ซูนีครับบอกคะ รบกวนไปเอาหน้าที่ฉีดออกหน่อยซิลิโคนหรือว่าน้ำมันเครื่องครับ
เออ
กัดกันแบบ แกงมาลุมกูอีกแล้ว
เออ
แกงมาลุมหม้อใหญ่
เออนะฮะ เมื่อวานเห็นไลฟ์สดกับใครอ่ะ
คนเดียว
เออพี่เลนก็ขึ้นไปไม่ใช่หรอ
ตาหวาน
เออไม่พี่เลนเขาเข้าไปร่วมด้วยนี่
แป๊บเดียวแต่ตาหวานแม่แม่แม่
อืม
เรื่องหนูหน้าเหมือนน้องใหม่อ่ะหนูโดนปลอมเฟซนะแม่หนูขอคุยกับแม่ได้ไหมแล้วก็ให้ขึ้นมาเลย
เออ เออ เออ
แล้วอีแฟนคลับกูก็เฮี้ย
เออ
พี่ตาหวานครับรบกวนมองกล้องด้วยครับ กูมองกล้องอยู่ อีแฟนคลับกูเหี้ยมาก คือตาหวานเขามาแก้ข่าว ว่าเฟซที่เขาบอกว่าไปเหมือนน้องใหม่เรื่องการเมืองไม่ใช่เฟซเขาเขาโดนเฟซปลอม แล้ว EFC กูก็มาบอกพี่ตาหวานรบกวนมองกล้องด้วยนะครับ <laughs> กูมองอยู่
โอ้ย
เขาบอกเขาเครียดไม่ใช่เขา โดนปลอมเฟซ
อืม นึกถึงเรื่องนี้เลยอะ
อะไรอ่ะ
ใส่ไลไงที่นางเนี่ยแคทเธอรีนยิงมันนะ
ทำไมอ่ะ เอามีแต่คนบอกแคทเธอรีนยิงมันนั่นแหละแล้วสักพักก็บอกรบกวนมองกล้องด้วยครับ
เออเออ แคทเธอรีนยิงมันได้ค่ะเจ้านายปุ้งยิงมันไม่ใช่ยิงกู
แต่กูขำมากเลยอะรบกวนมองกล้องด้วยค่ะ
เออ เออ
เออ <laughs> กูนั่งหัวเราะอยู่คนเดียว
พูดถึงใหม่ดาวิกาเนาะไหนๆพี่ตาหวานก็มาแล้วพูดถึงกระแสของคุณใหม่ดาวิกากันหน่อยในช่วงนี้นะฮะบอกว่าไม่ให้ค่าคนบูลลี่ครับยอมเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้ทุกคนสบายใจเพราะทุกคนบอกว่าฉันผอมจนเกินไปก็ได้ฉันเพิ่มน้ำหนักให้ก็ได้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ๆนะครับนักแสดงสาวอย่างใหม่ดาวิกาเองก็ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อออกมารัวๆเลยทั้งเรื่องที่หลายคนพุ่งเป้าไปว่ามีปัญหาความรักกับเต๋อฉันทวิชช์หรือเปล่ามีปัญหาเรื่องงานหรือไม่รวมไปถึงโดนคนก็ไปคอมเมนต์ต่อว่าบูลลี่เรื่องของรูปร่างเนาะนะว่าล่าสุดได้ออกมาเปิดเผยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับความรักเลยมันเป็น feel ที่ใหม่เนี่ยโพสต์แล้วก็เลยโพสต์ไปเลยเป็นเรื่องส่วนตัวที่ใหม่เนี่ยไม่อยากลง detail มากมายคราวนี้ก็เลยถามว่าเหมือนช่วงที่เราโดนทักเรื่องผอมเนี่ยทำให้เรานอยใช่ไหมคุณใหม่ก็บอกว่าใหม่แค่รู้สึกว่าคอมเมนต์มันเยอะเราไม่อยากรู้สึกว่าให้ค่าเขาขนาดที่เราเนี่ยมาเกลียดร่างกายตัวเองเหมือนเราต้องมาปกปิดร่างกายตัวเองเพราะเราเนี่ยไม่ชอบตัวเองแล้วเพราะคนอื่นเนี่ยไม่ชอบไม่ใช่ว่าไม่ว่าจะผอมหรือว่าจะอ้วนเนี่ยอย่าให้คำพูดของคนอื่นมาทำร้ายเราแล้วก็มากดดันตัวเราได้
ค่ะ
บอกแบบนี้เรายอมเพิ่มน้ำหนักให้คนอื่นจริงหรือเปล่าถามใหม่แบบนี้ใหม่บอกว่าค่ะแต่จริงๆเนี่ยใหม่ก็ว่าไม่ควรแต่มันก็ต้องทำค่ะเพราะว่าความสบายใจของทุกคนค่ะแบบนี้แล้วกันนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งใจเพิ่มไปขนาดไหนล่ะก็บอกว่าหนูก็ไม่รู้ว่าประมาณไหนถึงเรียกว่าพอใจบางทีเรารู้สึกว่าเดี๋ยวเราขึ้นไปเรื่อยๆแล้ววันหนึ่งเขาบอกว่าเราดูอวบอั่นมันก็คงโอเคแล้วมั้งนะฮะ
เออ
เดี๋ยวนางเอกอ้วนก็บอกทำไมอ้วนจังทำไมนางเอกพุงย้อยพุงยืดเดี๋ยวก็ว่าอีกไม่มีความพอใจในชาวเน็ตนะจ๊ะ
เออ ค่ะ ลองปรึกษาคนนี้ได้นะคะ
เหนื่อยบอกว่าเหนื่อยลดอีกนะบอกว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าอ้วนก็ต้องยอมลดก็ปรับกันไปแต่ถ้าใครอยากให้อวบขึ้นเดี๋ยวทำให้ได้ค่ะ
โอเครู้เรื่อง
เมื่อกี้ค่ะ
ตาหวานไง
อ๋อเป็นพี่น้องกันนะพ่อ
บอก ตาหวานบอกโดนปลอมเฟซ
เป็นพี่น้องกันพ่อปู่พญานาคมาเข้าฝัน
ตาหวาน บอกเป็นพี่น้องกันมาแต่ชาติปางก่อนที่บอกเป็นจริงหรือเปล่าบอกแม่หนูปลอมเฟซหนูถูกปลอมเฟซนู่นนี่นั่นนางก็เสียใจว่าทำไมไปแกล้งนางเพราะนางทำงานมูลนิธิด้วยนางเก็บศพไง
อืม อืม
แล้วเสร็จทีนี้เนี่ยนางบอกว่าแล้วมึงจะถอยออกนอกเฟรมทำไมอีโอม
แม่พูดไงก็ให้เฟรมแม่ไง
มึงเข้ามานั่งใกล้อยู่ใกล้ๆกู
<laughs> เอาทำไมอะไร
แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยนางทำงานมูลนิธิเก็บศพแล้วนางบอกว่าเนี่ยนางโดนมูลนิธิเรียกเข้าไปต่อว่าเรื่องที่ว่านางเนี่ยไปมีข่าวอย่างนี้เรื่องการเมือง
เยอะนางเยอะนะ
แล้วเขาบอกว่านางบอกว่าไม่ใช่นางนางถูกปลอมเฟซแต่ตอนที่นางบอกนางทำงานมูลนิธิเก็บศพแต่กูยังงงว่านางจะเก็บถูกไหม ฮะ
ทำไมอ่ะ
สมมุติถ้าหัวมันอยู่ทางนึงตัวอยู่ <laughs> ขนาดกล้องนางยังไม่ได้อยากจะมองหน้ากูเลย
เขาลำได้ เป็นจิตอาสา เออ ไม่หรอกนางก็มีกระแสเรื่องของการเมืองด้วย
ไม่หรอกเดี๋ยวจะให้ตาหวานไปทำงานโรงพยาบาลเดียวกับคุณแม่ลีน่า
อารมณ์อะไรอ่ะ
โรงพยาบาลศัลยกรรมความงามนั่นแหละ
โอเค
ที่มีผอ.เป็นแม่หญิงลีแล้วก็หมอศัลยกรรมเป็นหมอปลา
อืม
แล้วก็ให้นั่งคู่กับแม่ลีน่าเลยเป็นโอเปอเรเตอร์เป็น PR สาว
อืม อืมไม่จ้ะคุณตาหวานนี่เป็นต้องเป็นไอ้นี่
เคสรีวิวเหรอ
ไม่ใช่เป็นพยาบาลผู้ช่วยแพทย์ที่ส่งเครื่องมือ
อะไร สัตว์
ทำไมอะ
มึงอ่ะเรื่องว่าบูลลี่
บูลลี่อะบูลลี่อะไรพยาบาลมันจะมาบูลลี่อะไร
อีห่าแล้วก็บอกเอามีดผ่าตัดอีตาหวานหยิบค้อนไม่ให้เขาทำไงล่ะ
เนี่ยอันนี้บูลลี่ อันนี้บูลลี่
ไม่กูไม่บูลลี่มันบอกว่าหนูตามหาพี่เต๋ามานานแล้ว
จริงเหรอ ตามหา
รู้จักกัน
แล้วตามหาทำไมอ่ะ
ว่ากูบอกแล้วกูเคยถ่าย MV กับมัน
เออ เฮ้ย MV อะไรอ่ะ
ของลูกทุ่งทีวีโพที่กูบอกว่ามานั่งด้วยกันมันก็แม่หนูนั่งด้วยนะมานั่งแล้วอีรถเนี่ยก็แม่ก็อยู่ๆก็ออกดีกูจับไอ้นั่นทันอีตาหวานจับไม่ทันกูหันไปอีกทีอีตาหวานกองอยู่หน้าทีวีพูรถไปตั้งไกลแล้วจอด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 ก่อน
อ๋อ อืม เออ ทำไมอ่ะ
แม่ช่วยหนูด้วย
โอ้ย
แล้วหล่นเงียบมากตัวมันเล็กไง
ไม่ดังตุ๊บเลย
ไม่ดังเลยหล่นเงียบไปเลย
เออ อืม
นั่นแหละแล้วถามว่าเจ็บไหมเมื่อเขาเจ็บเท่าไหร่
อ่ะ
อ่ะ
ปิดท้ายวันนี้ดีกว่าคุณผู้ชมนะครับไปดูโบกี้ไลออนช่วงนี้งานรุมเพราะมีหนี้ขับเคลื่อนชีวิตนั่นเองเขาว่าอย่างนี้นะบอกว่ารับงานกันรัวๆเลยไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตไหนจะทำเพลงไหนจะออกอีเวนต์รับงานทีๆเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะฮะเห็นถ่ายโฆษณาด้วยนะครับงานนี้ทำให้พักผ่อนน้อยนักร้องสาวมากความสามารถอย่างโบกี้ไลออนเองเจ้าตัวรับงานแบบนี้ถามเลยว่าร้อนเงินหรือเปล่าทำไมรับงานแบบบ้าคลั่งอย่างนี้ล่ะเจ้าตัวก็เลยตอบว่าช่วงนี้งานเยอะมากๆเลยร้อนเงินเพราะมีหนี้ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีงานไหมอันไหนที่เราโอเคกับเขาเราก็ยินดีที่จะร่วมงานมากๆที่บอกว่ามีหนี้ก็หนี้ทั่วไปเลยก่อสร้างหนี้ต่อไปนะครับตาม
ค่ะ ค่ะ
passion ของตัวเองมีหนี้ก็ต้องมีงานมีงานก็ต้องมีเงินนะฮะเพื่อเอาเงินไปใช้หนี้
เออ ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะลูก
ส่วนหนี้ต่อไปยังไม่คิดว่าจะมีแบบว่า เดี๋ยวไม่คิดว่าจะมีเพิ่มไหมแต่ว่าถ้ามันไม่มีตอนนี้เดี๋ยวมันก็มีนะฮะเพราะ passion เราสูงนะฮะเรื่องเครียดก็สะสมครับเครียดเรื่องป่วยด้วยเพราะทำงานเยอะช่วงนี้นอนน้อยไม่ได้นอนมา3วันแล้วนะฮะเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็เดินทาง
ค่ะ
บินกลับบินกลับตลอดเลยพักผ่อนน้อยมาก
เขาบินไปไหนอ่ะ
ก็ไปเล่นคอนเสิร์ตไง
อ๋อ
บางทีเล่นอยู่อุดรก็ไปเชียงใหม่เชียงใหม่ไปลงสตูลเงี้ยทำไงอ่ะ
สตูลไม่น่าจะมีคอนเสิร์ตนะ
มันก็ต้อง ทำไมอ่ะ
มันเป็นเมืองเงียบมากเลยนะ
ไม่มีวันนั้น
เพื่อนกูอยู่สตูลเนี่ย
มี
ตบยุงกันหมดเลยนะ มีแต่ร้านเหล้านะ
นะฮะ ก็ร้านเหล้า
แล้วก็กินน้ำท่อมกันนะ
บอกกันได้แหละนะโบกี้บอกว่าอยากปรับเปลี่ยนวิธีการนอนแต่ทำไม่ได้ก็พยายามให้มัน balance กันที่สุดเพราะว่างานนักร้องแน่นอนว่าคนรับงานกลางคืนมันคือการนอนมันไม่เหมือนชีวิตมนุษย์ทั่วไปอยู่แล้วนะฮะนั่นแหละตามนั้นนะครับ
ค่ะ นะคะ
บาเบลกันป่ะนะจ๊ะ
นะคะ
อ่ะหมดแล้ว
เดี๋ยว พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะฝากไว้ด้วยนะคะ SS Coffee Plus และกาแฟดีๆนะคะ SS Coffee Plus ไม่มีน้ำตาลเบาหวานความดันกินได้นะคะ
ก็ใครสนใจครับวันนี้เลย1กล่องนะฮะมี15ซองกล่องละ350บาทนะครับวันนี้มีโปรโมชั่นด้วยคุณผู้ชมครับซื้อ3กล่องแถมฟรี1กล่องราคาเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นสนใจโทรเลยครับ 095-718-4624 หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน QR Code ปุ่มขวาหน้าจอได้เลยจ้า
พักสักครู่ค่ะ
จ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ